เจ้สบายดีมือีหม่อินจะมานำเสนอเกี่ยวกับการสร้างตัวเลขลำดับหรือว่าการใส่ตัวเลขลำดับอยู่ในโปรแกรมซอฟต์แวร์นี่ฮะมันเป็นอัตโนมัติค่ายคือโปรแกรม Excel ที่เราเคยใส่กันมาฮะเนาะส่วนวิธีการกระแมนคลิก เข้าไปพร้อมกันเลยเนาะเริ่มเปิดโปรแกรมเลือกท่าแล้ว,าลวจากนั้นก็เข้าไปแบ่งด็อกิมต์แล้วเข้าไปหน้าต่างหน้าเจียเลยเนาะแล้วไปที่เมนูอินเสิร์ตเลยเนาะเพื่อจะไปสร้างตารางเลยเนาะจากนั้นเขาก็เลือกเทเบิลที่มันอยู่ซื้อกับเมนูอินเสิร์ตเลยเนาะ ก็คลิกเข้าไปแล้วจากนั้นเขาก็สามารถคลิกลากได้เนาะอยู่ในนี้เนาะคลิกลากได้แต่วัย่ในนี่มันจะมีข้อจํากัดก็คือเขาสามารถสร้างได้แต่สูงสุดกับสิบันหรือว่า10 10ิแถวกับเปดทันแต่เขาจะเลือกหลายกว่านั้นเขาจะเอา ใส่บอ insert table เนาะเรือนเมาใส่บอ insert table อแล้วคลิกเข้าไปแล้วเขาจะป้อนใส่เองเนาะป้อนใส่อยู่ในนี้จะใส่สามสามคอลัมน์เนาะคอลัมน์ m e นจำนวนของฐานเนาะเขาจะใส่สามฐานแล้วตัวที่สอง men จำนวนของแถวนี่เขาจะใส่สเซลล์เนาะเขาจะใส่หลายหน่อยนึ่งเพราะว่าเขาอยากได้หลายระดับขึ้นลาย เล้วจากนั้นก็เลือนเมาไปทีปุมโมเคคิกเข้าไปก็จะได้ตาตาลางหน้าตาแบบนี้เนาะจากนั้นเขาก็จะป้อนหัวคอใส่ก่อนเนาะ,ะเปลี่ยนฟอนก่อนอยู่ในนี้จะใส่เป็นเล็กเป็นลำดับหวขค์ที่สองเมนเขาจะใส่ซื้อและน้ำสกุลน แล้วตัวท่ศามนเขาจะใส่เป็นเบอร์โทเนาะ,ะสาเร็จแล้วเนาะจากนั้นก็ตบแต่งตัวหนังสือให้มันอยู่ใจกลางเขาจะตบแต่งหัวคอให้มันงามอีนึงเนาะใส่ตัวเข็มเข้าไปเนาะแล้วจากนั้นอยู่ในห้องลำดับนี้มนเขาจะใส่ตัวเลขเข้าไป ให้มันได้ซสาตัวเลขนะให้มันอัตโนมัติออกมาเลยเนาะสานั้นเขาจะไปสร้างพร้อมกันเลยเนาะหนึ่มนเขาจะคลิกใส่เมนูโฮมแล้วเขามาทาสีก่อนเนาะแต่ว่าเขาทาสีไว้ก่อนก็นได้ <Hey. S 1> ทาสีบอลจุดที่เขาจะใส่ตัวเลขเข้าไปอ,อันนี้อย่าลืมเนาะสิ่งสำคัญแมน มากว่ลืมตัวนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นก็มาที่หมวดของพารากราฟเนาะอันนี้จะเป็นหมวดพารากราบบนเขาจะตบแต่งเอกสารอยู่ใ้ยเยื้อครัวซิดใต้ซิดครัวและใส่ตัวเลขต่างๆและที่เขาจะจะเฮ็ดกับเหนอยู่ในนี้นเขาจะเลือกเอาตัวนี้เนาะตัวเลขหนึ่งสองสามนี่เลือกทีเมนู หรือว่าฮูปลูกศร์น้อยน้อยนี้มันจึงจะมีเมนูตัวนี้ออกมาเนาะตัวนี้ลิสต์ออกมาแล้วเนาะฮูปแบบของตัวเลขออกมาแล้วเขาจะเลื่อนเมาส์เลยมักฮูปแบบไหนจะเปลี่ยนบพว่าจะเป็น A B C D หรือว่าเปลี่ยนหนึ่งสองสามหรือว่าจะมีฮูปแบบเปลี่ยนจำ้ำหรือว่าเปล,ลี่ยนวงเล็บแต่ว่าเขามักตัวใดเนาะ ก็คือตัวอย่างตัวนี้จะเลือกเอาตัวนี้ซันโนฮูแบบศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเอาคลิกเลือกกันเลยเราก็จะได้ออกมาแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ใน,นนี้เราอย่าให้มันเป็นตัวหนังสืออยู่ใจกลางเนาะเกาเลือกบบน,นี้มันก็จะมาแล้วเนาะแต่ว่าคอมบางหน่วยมันจะบเป็นแบบนี้เนาะมันจะบอ,กออกมาแบบนี้ ถ้าว่ามันบอกมาเนี่เขาจะเข้าไปบอลเก่าเนาะแล้วมาแก้ไขอยู่ใน define new number format นะคลิกเข้าไปตัวนี้แล้วมาเข้า ut หูแบบเนาะหูแบบสไตล์แมนเขาจะเลือกเอาหูแบบใดก็ามาเลือกเพิ่มเติมมินิได้เนาะตัวนี้มันจะเลือกเอาตัวนี้คือเก่าเนาะเดี๋ยวอยู่ในนี้บอลเบอร์ฟอร์แมตนี่ มันจะมีจำเนาะคอมพิวเตอร์บางหน่วยมันจะมีจำหรือว่ามันบางที่มันอาจจะเปลี่ยนนําเวอร์ชันของออฟฟิศฮนเนาะคือตัวนี้มันออฟฟิศ2016นเนาะของแอดมินมันออฟฟิศสองพันมนมันจะสมบูรณ์กว่านะแต่คันอยู่ใน2007บ่อยู่ใน2010บ่มันบางที่มันอาจจะบ่ได้แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเฮาจะตั้งค่าแบบนี้เพิ่มเติมเนาะเราอยู่ใน ตัวนี้แมนสามารถสั่งแมันอยู่ใ้ายุขัวอยู่ใจกลางเนาะคือเลฟกับแมนทาง้า้แหละเนาะเชนเตอร์กับแมนอยู่กลางไล่แมนยุขัวทางขวามือเนาะตัวอยู่ในนี้นี่มันมันได้แล้วเนาะมันโอเคแล้วถือว่าผ่านไปเนาะถือว่าโอาคไปเลยเนาะล่ะจากนั้นเขาก็เพียงแต่มาตบแต่งหาต่างของแต่ตารางเฮานี้มันสมบูรณ์เติมเนาะ อา okay. จะปับแต่ตารางให้มันสวยงามก็ถือว่าจบถือว่าผมมีอย่างยากหลายเนาะถือว่าสบายกลัวที่เขาพิมพ์เทเลตูเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ถือว่าจบ that they gotta lie.